สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่กิติกู๊ดคาร์นะคะ อาณาจักรรถสวยนะคะ รถมือสองสภาพดีนะคะ ที่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย วันนี้นะคะเมย์ก็พาทุกคนมานะคะ พบกับรถยนต์ Isuzu นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น สี่ ประตูนะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะอ่าเรามาดูกันโดยรอบๆดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปดูภายนอกและภายในนะคะ เมย์ขอย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครก็ตามนะคะ ไม่ลูกค้าท่านใดก็ตามกดนะคะคลิกเข้ามาแล้วก็จองรถภายในนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ เราก็ได้รับโปรดีๆ ก็คือลดทันที ห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ รวมถึงนะคะก็ยังมีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ โปรนะคะฟรีดาวน์นะคะ ฟรีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะฟรีนะคะบริการนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หนึ่ง ปีด้วยนะคะ เน้นว่าฟรีที่นี่ที่เดียวไปดูด้านในกันเลยค่ะ ภายในนะคะโอโถงนะคะ นั่งสบายนะคะ ให้ความรู้สึกอารมณ์สปอร์ตกันเลยทีเดียวนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับเท่มากๆเลยค่ะ พิเศษสุดนะคะ ก็มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบแปด Emotion R กันสวยมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งรับรองว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบรถทุกครั้งไม่ต้องกังวลใจ เพราะเรามีการตรวจเช็คคุณภาพเครื่องยนต์และก็มีการรับประกันด้วยค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ เมย์ขอย้ำโปรโมชั่นดีๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ จองออนไลน์วันนี้รับส่วนลดทันที ห้าหมื่น บาทนะคะ ฟรีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ฟรีเงินดาวน์นะคะ ออกรถที่นี่ไม่ต้องจ่ายสักบาทค่ะ คิดถึงรถมือสองต้องคิดถึงกิติกู๊ดคาร์ค่ะ